สำหรับใครที่มีอาการปวดเมื่อยต่างๆ ตามร่างกายนะคะ ก็มีสมุนไพรดีๆมาแนะนำกันค่ะ เป็นแผ่นแปะสมุนไพรตราชบาแก้วค่ะ แปะไปที่บริเวณที่เรารู้สึกว่าปวดเมื่อย ใน1ห่อก็จะมีทั้งหมด 10 แผ่น แกะออกมาหน้าตาซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะฉีกออกมาปุ๊บก็จะได้แบบนี้ 2 แผ่นเลยค่ะ วิธีการใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ
เพียงแค่ลอกออกมาแบบนี้นะคะ
ก่อนจะแปะลงไปนะคะแนะนำให้พรมน้ำลงไปด้วยนะคะ เพียง 2-3 หยดเท่านั้น เพื่อให้ตัวสมุนไพรเนี่ยเขาซึมลงสู่ผิวได้ดีขึ้น เพราะว่าตามร่างกายของแต่ละคนเนี่ยจะมีเหงื่อไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าตัวสมุนไพรเนี่ยเขาจะทำปฏิกิริยากับเหงื่อของเราค่ะ อันนี้ยุ้ยจะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่พรมนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้น้ำพรมลงไปแบบนี้ 2-3 หยดเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาแปะให้ดูกันนะคะ มีอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้นที่ไม่ต้องพรมน้ำนะคะ นั่นก็คือใต้เท้าค่ะ เพราะว่าบริเวณใต้เท้าของเราเนี่ยมีเหงื่อมากอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นๆเนี่ยแนะนำให้พรมน้ำนิดนึงค่ะ โอเค แปะลงไปแบบนี้แล้วนะคะ เวลาที่วิใช้ค่ะวิจะแปะก่อนนอนทุกคืนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็แค่ลอกออกนะคะ แต่หากใครที่แปะไปแล้วเนี่ย บางคนผิวบอบบางนะคะ เวลาลอกก็แนะนำว่าให้พรมน้ำลงไปเหมือนเดิมนะคะ ใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการลอกออก แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาลอกจะเจ็บนะคะสำหรับในชบาแก้วนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์เปรียงนะคะ ที่เป็นพืชที่ช่วยในเรื่องของการปวดข้อปวดเมื่อยต่างๆ ตามร่างกายนะคะ ในเรื่องของเหน็บชาขาอ่อนแรง แล้วก็ช่วยเรื่องของอาการอ่อนเพลียด้วยค่ะสำหรับอาร์ติโชกนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยค่ะและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโทมาลีนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณค่ะ ส่วนของโทมาลีนเนี่ยจะทำให้เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนต่างๆในร่างกายให้ดีขึ้นนะคะ ส่งผลออกมายังผิวพรรณของเราให้ดูเปล่งปลั่งสดใสขึ้นนั่นเองสำหรับสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องต้านอนุมูลอิสระค่ะ ยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ยังช่วยสร้างเซลล์ใหม่ให้กับผิวด้วยสำหรับมิ้นท์ค่ะ ช่วยบรรเทาอาการไอหวัดคัดจมูก แก้กระหายน้ำและช่วยระงับกลิ่นได้ค่ะสำหรับถ่านไม้ไผ่ค่ะ ช่วยในเรื่องของการขับสารพิษนะคะ แล้วก็ดูดซับสารพิษได้ดีด้วย การนอนหลับได้ดีขึ้น หลับได้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถ่านไม้ไผ่ค่ะ ยังช่วยการลดความเสี่ยงของหลอดเลือดอุดตันค่ะสำหรับใครที่เหมาะกับชบาแก้วบ้างนะคะ ปวดทุกอย่างเลยในร่างกาย คนที่ขับรถเป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะมีอาการปวดสะบักหลังตรงนี้นะคะ ก็เหมาะมากเลยที่จะมาใช้ชบาแก้วค่ะ อาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะ นั่งหน้าคอมนานๆ หรือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ หรือสำหรับผู้หญิงค่ะที่ปวดท้องประจำเดือนค่ะ คนที่ออกกำลังกายค่ะ แล้วเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะ ก็สามารถใช้ชบาแก้วเป็นตัวบรรเทาได้ดีเช่นกันค่ะ ปวดไมเกรนนะคะ ปวดไมเกรนเนี่ยปวดหัวไม่ได้ว่าแปะตรงนี้นะคะปวดหัวนะคะ แปะไปตรงท้ายทอยตรงนี้ก็ จะช่วยได้เช่นกันค่ะสำหรับข้อควรระวังในการใช้ค่ะยกเว้นบริเวณที่เป็นแผลสดเท่านั้นนะคะที่ไม่ควรแปะค่ะหรือว่าบริเวณใต้ตาบนใบหน้าก็ไม่ควรแปะเช่นกันค่ะตั้งแต่มาติดชบาแก้วใต้ฝ่าเท้าก่อนนอนทุกคืนเลยเนี่ยก็ทำให้นอนหลับสบายหลับลึกยิ่งขึ้นไม่ตื่นกลางดึกด้วยค่ะอย่าลืมไปลองใช้กันนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ